สวัสดีค่ะ สวัสดี FC FC อย่างเดอก
เด็กอยู่ตอนนั้น
เอ้าเอ้า
คนละช่องเลย
บอกไว้บอกไว้ FC อย่างคะ FC อย่าง
FG โอ๊ตเดียวชาแนลสำหรับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ดเยาว์ชาแนลนะคะ มื้อนี้พี่น้อง มาเปิดของขวัญอีกแล้วจ้า ของขวัญแน่น่านี่นะ ของใครบ้าง
ปวดออก
ออโอ๊ตของใครบ้างนะ ของขวัญนี้ส่งมาจากพี่ปลานะคะ พี่ปลาจากอเมริกาจ้านั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงมาไม่แกะไม่แกะไม่แกะมาหลุดมาหลุดมาหลุดซื้อไผแน่นอ
แล้วก็ผมครับผม
อิหยังอ่ะ
โอ้ยโอ้โอ้ยค่ะนี่เหม็นค่ะแกขอบคุณพี่ปลาจากอเมริกานะคะสำหรับของขวัญคริสต์มาสอีกแล้วค่ะ โอ้ว้าเดี๋ยวมีของพ่อพ่อมอันนี้ของคุณพ่ออึ่งนะคะพ่อพ่อมาเอาเลย
อันนี้ต้องไปนี่
เออ
เดี๋ยวป้าเฮ็ดมาต้องไปนี่
เดี๋ยวนะก่อนลูกแจกทีละชิ้นครับ
อืม
ว้า
อืม
ด
ไม่ได้สวยเลยวะ
ดอกหุ่นสวัสดี FC นะหุ่น
สวัสดีครับ
ว้า
โอ
ด้
คือใส่เสื้อตัวละแพงเถอะเนาะมานี่
โอ้ใส่ผมใหญ่
หลุ่นบิ๊ก
พอดีพอดี
ว่าดีว่าดี
พอดีนะ
ขอบคุณครับ
ของพ่ออึ่งจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
นี่ของใครเนาะ
ย ห้องหลามีบ่นอบานนอ
เอากระเทยน้อย
ของอ๋อของใครนะ
เอาของกระเทยหน่อย คือว่าซั่น
เอ้ยน้อย
อันนี้ของน้องมาร์คจ้า
อะไรคือกันเทยน้อยคะ
โอ้ยมาที่หายากระวัง
เอ๊ะขอบคุณค่ะเอาก็ได้สุดสวยแท้
ไอ้มากใส่บ่ไหลเลาะมานะ
โอ้ย
โอ้
เป็นบ้าเป็นแปด
อืม
เอาของโอ๊ตกับมีดตัวนี่
อ้าว
ต้องไปไงโอดจะมีตัวนี้
มีของมาด้วย
อันนี้ของโอ๊
อ่าใบมัน
อุ้ย
ตจ้า
โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ปาครับผม
นี่ของโอ๊ตจ้า
โอ้ย
เก็บไว้ก็ลูก
โอ้ยดีไร
พ่อลาบ่เออก่อนเอาก่อนเอา
ใครเนี่ย
อันนี้ของไผ่เนาะ
ไม่ใช่น้องว่ะ
อ๋อ อันนี้ของเยายหนองจ้า
ที่น้องก็ตัว
อันนี้ของคุณปู่นี่ลุยนะคะโอ้ก็สีงามจ้ะพี่น้อง
ไปแล้วไปห่วย ได้แล้วบ่ลูกโอ้ลาก็ได้ลาก็ได้
อันนี้ของคุณปู่จ้า
ต้องหาต้นนั้น
เออหุ่นจ้าพี่
มันอยู่ในกล่องเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเฮาถือวิสาสะอันแจกก่อนเจ้าของอันสินค้าเด้
เลี้ยงหมูคือบ่มี
เพราะว่ามันก็อยู่ในกล่องเดียวกัน คือเพิ่นก็จ้าหนามาเป็นซื้อย่อๆกันเลยมาถ่ายคลิปขอบคุณแกะ
เอาออกจากไม่ใช่เถอะ
แกะขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
มามามาไปวิ่งมาวิ่งมา
ใครนี่
อ๋อมีของน้องนาริตาด้วยอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนของใคร
เมื่อกี้
สีชมพูเหมือนของไมกี้เลย
โอ้น้องมากี้โอ้ขายยาวจังเลย
เอาพ่อไม่ซื้อ
อืมไหวแล้วไหวไม่ไหวแล้ว
น้องมากกี้จ้า
โอ้
ขอบคุณค่ะนะลูกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าขอบคุณค่าขอบคุณค่าป้าปาก่อน
แค่ไหมลูก
ขอบคุณป้าปาจ้า
ไหวเดี๋ยวโอ้ยเอาดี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 
อื้อหือ
อย่าพูด
เอา
นี่ของใครอ่ะ เอาของน้องมาร์กอีกแล้ว
เอา
เอาขึ้นหลายๆเดี๋ยวนะ
เอาน้องมาที่ได้สองอันบ่
ฮัลโหล
น้องมาอีกแล้วขอบคุณก่อน
ขอบคุณ
ขอบคุณจ้า
ต้องถ่ายต้องถ่ายต้องถ่ายอะไรอะไรอะไร
เพ่นเพ่นเห็นบ่
อ๋อนี่ของบ่าวนอนนาพี่น้อง
ของบอลนา
ของเพลินของเพลินของบ่าวนอนนาจ้า อันนี้ของใครอะ
เอาเอาของผู้ใดเนาะบ้าน
มันปี
เอาไม่มีชื่อ
เครื่องเหย้าบ่
อย่าว่าพอ
ใส่เบอร์ได้กันที่สุด
แล้วบอกกับเธอ
พอเอิกเกิดมา
น้องมากกี้จ้า ขอบคุณค่ะก่อ
เออได้สองอันละวัน
น ได้สองแล้วได้สองแล้วอ๋อนี่ของน้องพลอย
เอ้ยโอ้ยมันใส่ปูเป็นดอก
ของน้องพลอย
ของ
นั่น
โว้ย
พี่พลอยของพี่พลอยฮะ
ใส่พ่อของมายังแม่
เอียงลูก เอาไม่เหรอ
หนูพี่วางสิลูก
ไม่
พลอยพลอยไม่ใจว่าเปลี่ยนดอกว่าซ่านพี่น้อง
มันตัวยากกว่าด้วย
เอ้ยแล้วตัวยาวมาแล้ว
หนูใส่พอดี
อันนี้ของพี่พลอย
หนูใส่พอดีบ่
ต้องหนูไม่มีเลย
เอาของมากี่แล้ว เอามาก็สิเอามาก็ได้หลายกว่าหมู
เฮ้ย แกะตรงนี้
โอ
แท้
หนูอะ
้
เออ
มาก็ได้หลายกว่าหมูแท
น้องห้มา
เด้หน่อย
ขอมา
เอ้าขอเป็น
เอาไว้ลายก็มีอยู่
อันนี้ของ โอ้ของน้องแม็ก สีแดงแรง
เอา
โอ้สีแดงคือ
เออ
อ๋ออันนี้ห้องน้องแม่
อืม
เดี๋ยวแม่ขอเบิ่งกัน
คือกันกูไม่เลยอะมึงเออ
น้องแม็กจ้าป้าสีแดง
เอาคนอ้วนไหมน้องคนอ้วน
อะ
คนอ้วนไปใส่บุนี่
เป็ดผู้ใดหมู่เนาะบ้านเนาะ
ไม่ต้องการพี่เดห้องกี่แม่นบ่พี่
เดี๋ยวไปซั่น
แม่ห้องลง
อันนี้ก็ของน้องแม็กจ้าของน้องแม็ก
ของน้องแม่
แม่ของไข่นั่น
จ้าพี่น้อง ของน้องแม็กเหมือนกันจ้า
เดี๋ยวแม็กไปแล้วแม็ก
เอาคือบ่มีเสือ
อันนี้ของใครอะ น่าจะเป็นของน้องพลอยมั้งนี่
อืมสุดหนึ่ง
เพราะวานคือกันกับของน้องกี
เปิดเบิ่งเตียง
เออน้องพลอยจ้
แม่ของหนูว่า
น้องพล
า
งาน
อย
ของน้องพลอยขอบคุณจ้า
น้องพลอยจ้าบ่มีห้องน้องจีจ้า อันนี้ห้องน้องพลอยบายบาย
อ๋ออันนี้เป็นของน้องนาริตะ
เฮ้ยบ่
คือแกเด้อ
อ๋อของนาริตะกับพี่เดี๋ยวจะไปให้นาริตะนะคะเนาะ
มา ห้องพลอย
อย่าแย่งกันลูก
นี่หลายอยู่นะมึงนี่น้องพลอย
อ๋อนี่ของใครจ้ะ ใช้ซื้อ
กินหัวกันแล้ว
อ๋ออันนี้ของน้องพลอย อ๋อ มันมาคู่กันกันนี่หรือเปล่าลูก
ของจีคือบ่ได้อันนี้กี่ได้อยู่บ่นี่
กูก็ส่ง
อ๋อหนูก็ได้สามชุดละดิลูก
ใหญ่แล้วไอ้กี้
นี่หนูใส่บ่ได้ดอกนี่ของน้องพลอย เดี๋ยวไปหาน้องพลอย
กี่ได้จักสูตรกี่ได้สองสูตรบ่
เบิดละ
หมดแล้วจ้า
อันนี้หนูขอเอาเมียเลย
น้องเบกเอาอยู่บ่นี่
อืมมันใส่ไปได้หรอกตัวใหญ่
เอ้ย
ไนกี้จ้า ขอบคุณพี่ปานะคะ ขอบคุณพี่ปา
คือสิใส่บ่ได้สิพอดี
ขอบคุณพี่ปาจากอเมริกาจ้า
มันอยากกันได้กี่คือกัน
ขอบคุณที่ส่งชุดสวยๆมาให้เด็กๆนะคะ
ไปกันเด้อเมียกัน
ขอบคุณจังหรอก เอาเขาวางเส้นมัน
เอาได้ของแล้วไป
ได้กี่คือกัน
ไปก็ได้เนี่ยค่ะมาสั่นพี่น้องเอ้ยได้ของแล้ว
ใหญ่ละ นุ่งดีตัวนี้
อันนี้ของนาริตาแล้ว เดี๋ยวเด็กกระบายฉันสิไปให้นาริตานะคะ
ใส่แบบ
เชีย
ต้มฝรั่ง
ได้กี่คือกันแม่ข้างไหน
เจ๊ เจ๊ยิงว่าบอแม่เสียเจ้าหนึ่งที่แม่ฝากมาให้มาพี่
นางเอามากล่องไอ้วัน
ลากันเลยเอาน้ำมู
มาพี่เขาว่าพี่นั่งฝากเสือมาให้เจ้าคอยแก้แล้วมือน่ะ
เออเสียใจยิงว่ะ
ใส่ล่างไว้ลูกใส่ล่างไว้
โอ้ของของพ่อกับมีแต่ว่าเขาแก่ไปละมือ
เอ๊ะใส่สนองอีพอ
ที่ขึ้นรถพุ่น
คือบอกว่าเห็นเรา
อันนี้ของเจ๊หญิงนะจ๊ะ อันนี้พี่พี่นางทรงมาให้เจ๊หญิงย่อท้ายคลิปเปิดของขวัญไปแล้วแต่มือพุ่นเนาะค่ะเนาะ
โอ้ จักเหรียญจักเหรียญจักเหรียญมึงดูราคากันดู
งามดิ ขอบคุณค่ะ
คือคือจะหวงค่ะยี่สิบห้าเหรียญ
เดี๋ยวกันดาวดีเด้อนั่น
สี่สิบห้าเหรียญเหรียญละสามสิบสองบาท
ยี่สิบห้าเหรียญ
งาม ใส่ได้พอดีโหลด
ขอบคุณขอบคุณพี่ปานะคะ
เอาใจต้มบ่ได้
ขอบคุณนะคะ
สำหรับของขวัญเด็กๆ
เอา
แล้วก็เสื้อตัวนี้ขอบคุณพี่นางเนาะค่ะส่งมาให้เจหญิง
ไม่ยาต้มคือบ่ไรบานไม่ยาต้ม
เอา
ไม่ยาต้มคือบ่ไรบานกับเธอต้ม
เอา
บ่แล้ว
เอายาวให้พ่อ
แม่ข้างหลังเท่าไหร่
อ่อนอีพ่อคือบอกมาอย่างไร
บ่ได้ละบ่ได้ละค่ะบ่ค่อยจะเฮอเลยนะคะ
สิบสองจุดเก้าเก้า
อ่ะของหนูของหนู อ่ะลูกใบหมอน
บ่บ่
บ่บ่
อ่ะหอบเอาลูก
มาพี่ลูกมามาขอบคุณเพิ่น
เอ๊ะ
คือบ่ได้
บาทลงมาพี่ค่ะ
น้องหลา
หนูจ้ะหนูจ้ะ
มาจ้ามา
อื
ลงมาลงมา
อ
นั่นแหละ acting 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 acting
ขอบคุณลงมาขอบคุณ โอ้โอ้ลูกคอย
เอาจ้ะ
อืม
ลงมาขอบคุณป้าปาก่อนขอบคุณป้าปาก่อน
โอ้ลาก็ได้เสือน้ำมู
เอาบ่
ลูกพนม
เดี๋ยว
เอาบ่
มือขึ้น ขอบคุณป้าปาจ้
โอ้ยบอจังไหน
กลับไป
าทำหน้าดีๆ
เอาบ่บ่บ่ บ่
ขอบคุณป้าปาสำหรับชุดสวยๆจ้า
เราอยากก็จะเฉิดแก่
อืมอืม
หน้าม่อมเด้อนะ
ขอบคุณขอบคุณพี่ปานะคะสำหรับของขวัญที่ส่งมาให้เด็กๆ เสื้อผ้าเยอะแยะเลยค่ะ
ถามให้หมดวะ
โอ้งงงงนี่ได้เลยก็ไม่
โอ้ยมุมนี้ก็นอนก่อน
โอ้ไม่ค่อยจะ
อะไรนะลูกอะไรนะ
วันนี้ไม่ค่อยจะเฮอเลยนะ
เอาเอาก่อน
วันนี้อยู่บ้านคนยาเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยสีน้องใส่กอเอิบบ่คะ
เอาแมงงง
มันพูดไม่ได้แล้ว
แม่
น้องพุ่มไปบ้านย่ายแล้ว
ไปแล้ว
เอออ่านะคะไปบ้านย่ายแล้ว ขอบคุณสำหรับของขวัญแล้วก็กำลังใจที่มีให้กัน
เอา ล้มล้มล้ม
ขอบคุณความรักความห่วงใยที่มีให้เรานะคะ
ไป
ไม่เจอดีเด้
ไล่อะไรกันกับลุงเพื่อนปะ
เนี่ยเขาลูก
มาหน้าปะ
ยอดเอาอยู่บ่เสือ
เขา เออเขาลูกพ่อสีขาว
น่ายาวให้เอา
อู้คือตัวใหญ่เลยวะ
อันนี้เจ้า
ให้ว่าบ้องได้
ก็ดี
ใช้แก่ส่งลา
ไหนถึงเรื่องคนเลย
กี้แก่ส่งลา
สวยไหมล่ะ ไนกี้มันได้นี่มันวะ
ใหญ่กี้แก่จริง
ไนกี้มันวะ
เออหอบเอา
เออในเขียนอ่ะ
เอาให้พ่อ
สวยมากจ้า
ขอบคุณพี่ปานะครับ
หอบก่อน
ให้บอกให้น่ากี่ฮะ
ฮะ
น่ากี่บอก
อะไรนะ
น่า
เรียกว่า
น่ากี่บอก
กี้บ่ ไนกี้
ไนกี้
โอ้ย
เอ้ย เขาว่าในขี้
จะแม่นน้อยยะแม่
โอ้ไม่เย็น
เขาไม่ได้ว่าหมาขี้
โอ้ยว่าสิได้อีกอยู่จะสองสุดสามสุด
คอยว่าให้
หมู
แต่บ่
อ่า
คอยว่าให้คอยว่าให้
บ่บ่
โอ้ยหมูใส่บ่ได้
คอยว่าให้ไป
บ่บ่ยืดขึ้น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 ใส่ให้พี่ปาบ่ก่อนพี่ปาบ่ส่งมาให้อีกเด้อ
ดอกเด้อเห็นว่าก็ได้
ใส่ให้ป้าปาดูลูก
ใส่ตัวนี้
ปอโทก็ได้ชูสวยอันนี้นี่
สายเดียวสายเดียว
ไปกันได้
ไปกันนะ
ไม่สั่นเดินไม่สั่นเอาเดินไม่สั่นหยุด
เดือดแม่ใส่กันนะนี่
เออจะเป็น
อะไรอะไร
อันหนามาบานข้ามเอวอันหนามาข้าม
หมุนหมุนบานหมุน
อะไร
เอวหมุน
ตัว
ก็มาตอบไม่ไหลนะ
อะไร
นี่นี่
อะไร
แอกท่าได้ไหมแอกท่าเดินไม่สั่นแอกท่า
สะบัด สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเขาเห็นเด็กก่อน
โอ้ยหวานมองมากินขนมน้ำเลย
ก็มาตอบไม่ไหลนะ
เอาอึ๊บ
นี่ นี่
action action มันข้ามเอวข้ามเอวเออ
แอคชั่นข้ามเอวนี่
นั่นแหละ
โอ้แบบสวย
เจ๊ค่ะนะคุณนะคุณนะลูกสาวผู้ใด
เพื่อนตาเต็ม
ลูกสาวผู้ใดคะ
เอาให้เบียร์ไม่
เพื่อนอะ
นี่
ที่ละสูตรนึงน่ะ
นี่ แม่เราอยู่บ่ลูกสีเขียวเนี่ยที่ล่ะ
เออบางที่ปะ
เอามามีลูก
อ่า
ไปห้องจีนน้องที่หลัง
บ่นี่เพิ่นเอามาสองตัวอยู่ให้แม็กสีแดงแล้วสี
เออ
เอา
เขียวลูกอะ
โอ้โห
อืม
ใหญ่เลย
มามาเอา มาเอานี่เร็ว
เอามาเร็ว
โอ้แม่อยู่กับน้องหนูมานะ
ๆมาเอาเบ็ด
เด็ด เด็ด
ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณ
สายเล่นเกม
อย่ามันหาย
ขอบคุณป้าปาก่อนขอบคุณครับ
ไหนอ่ะ
นี่ไงน้องแม่เอาสีแดงเออนั่นให้น้องเบส
น้องหนูเด็ก
ของหนูก็ได้แล้วไงลูก
อย่าอ้าวเด้อหมด
ผมยายก็มักสีแดงจริงๆ
น้องหนูอยู่กับน้อง
มาค่ะ มาขอบคุณจะปิดคลิปแล้วนะคะ
น้องหนูอยู่กับน้องเด็ก
เอามานั่งมานั่งเอา
มันก็มีแค่นี้ด้วยเหรอลูก
เอา ใส่เลยเดี๋ยวตัวหนึ่ง
ห่วยคือ
ไม่นอน
อ่า acting acting acting
เอาแล้ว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 เอามันก็เดินแบบอยู่ก็เสีย
โอ้ย acting ผู้ใดสอนให้วะ
อย่าเรียน
มามาเร็วเร็วเร็วขอบคุณขอบคุณพี่ป๋านะคะสำหรับของขวัญล่ะค่ะ ของขวัญน้องมากีตั้งแต่มือวันเกิดแล้วนะคะ
เอาคือกินเถอะอยู่ผู้หนึ่งคือเด็กหลายตัวหนึ่ง
เอาก็มาขอบคุณเพื่อนก็นางกิน
เอาว่างไว้ในขนมนั่น
แซ่บหลาย
ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกๆอย่างทุกชิ้นนะคะแล้วก็ความรักความห่วงใยที่มีให้ขอบคุณฮอลและกาทีมงานทุกๆคนจ้า
กวนกันกวนกันกวนกันแล้วไปมากวนกัน
สำหรับ FC ผู้ใดที่ไปส่งของยังมาให้เขาก็ขอบคุณด้วยกันเนี่ยค่ะแค่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เขากับ
แม่ไปลงเขาอ่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
พี่น้อง
กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาชาแนลด้วยนะคะ
ไม่
แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ดเยาแฟนเพจน้ำนะคะคลิปนี้ก็มาเปิดของขวัญให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่ามีของไผแน่
ได้ พอพอละ ลูกขวาละ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขวาละขวาละ
สวัสดีค่ะ
ขวาในเบ๊นี่ล่ะ